ขอบคุณนะ
แต่ว่า ฉันไม่ได้ให้คุณฟรีๆหรอกนะ ฉันมีข้อแม้อยู่หนึ่งอย่าง
อะไรเหรอครับ
เย็นนี้ หลังจากฉันปาร์ตี้เสร็จ คุณต้องเป็นคนไปรับฉัน
ได้ครับ เดี๋ยวพอถึงเวลานั้น ผมจะไปรับคุณเอง ผมจะจอดรถเอาไว้ไกลๆเลย คุณจะได้ ไม่ขายขี้หน้าเพื่อน ผมรับออเดอร์ก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะชอบ
นี่เยลลี่ ได้ข่าวว่าแฟนแก เปิดบริษัทใหญ่โตเลยนี่ แบบนี้แกคงสบายเลยสินะ ฉันละอิจฉาแกจริงๆเลย
จริงเหรอเยลลี่ แฟนแกเขาทำงานเกี่ยวกับบริษัทอะไรอ่ะ พามาแนะนำให้พวกเรารู้จักบ้างสิ เผื่อว่าฉัน จะได้มีโอกาส ร่วมธุรกิจด้วยอ่ะ
<laughs> เออ คือ ตอนนี้บริษัทแฟนฉันมีปัญหา กำลังจะล้มละลายอ่ะ แล้วก็ ตอนนี้ฉันกำลังหาทางแก้อยู่
โอ๊ย ฉันก็เห็นมีปัญหากันแบบนี้ทุกบริษัทนั่นแหละ เห็นบริษัทเปิดใหม่กี่ที่ต่อกี่ที่ ก็เห็นไปกันไม่รอดอ่ะ มีแต่เจ๊ง แล้วก็เจ๊ง
ลืมบอกไป ว่าตอนเนี้ยร้านทองของฉัน ขยายเป็น20 สาขาแล้วนะ
จริงเหรอแก ส่วนฉันอะนะ พรุ่งนี้คุณพ่อจะซื้อที่ดินแถวพัทยาให้ด้วยแหละ
แล้วก็ฉันน่ะนะ มีแผนว่าจะไปซื้อบ้านที่อเมริกา จะไปอยู่กับสามีฉันน่ะ
เออ ได้ข่าวว่าแฟนเยลลี่อ่ะ ก็ไปซื้อที่อเมริกา อเมริกาบางนา